สวัสดีสวัสดีสวัสดี เห็นปะ กลับมาเจอแล้วนะครับตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับกับนี่ครับช่วงโดรนมือสองนะครับห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้โดรนมือสองสวยๆไม่ค่อยเข้าเลยนะครับมีเข้าไปหนึ่งลำนะครับช่วงนี้ Mavic Air 2 นะครับชุด combo นะครับแต่แบตเตอรี่มีให้2ก้อนนะครับจะได้ประหยัดราคาเวลาซื้อนะครับเพราะบางท่านก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่าเขาบอกแบตเตอรี่2ก้อนก็ถือว่าพอใช้งานแล้วนะครับ ตัวลำเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ Air 2 นะครับรุ่นนี้ยอดนิยมตอนนี้นะครับบินไกลบินดีลูกเล่นเยอะนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับลำ ไม่ตกไม่ซ่อมนะครับเจลหัวน็อตยังอยู่นะครับนี่ลำสวยๆเลย นะครับ นี่ แบตเตอรี่นะครับ2ก้อน ไฟดีปกติไม่บวมนะครับรอบชาร์จ25รอบกับ28รอบนะครับอุปกรณ์นะครับก็ตาม ในนี้เลยนะครับใบพัดสำรองมีให้1ชุดนะครับสาย USB Type C นะครับไว้เสียบชาร์จรีโมทนะครับหรือเสียบ sync ข้อมูลกับตัวลำนะครับสายต่อมือถือมีให้ครบหมดนะครับทั้ง Type C Android และก็ Micro USB นะครับ Adapter Power Bank นะครับมีให้นะครับ ND Filter มีให้นะครับนี่ ND Filter สวยๆนะครับแล้วตอนถ่ายตอนที่แสงจะจัดนะครับบางทีบางท่านไม่ชอบนะครับ speed shutter มันสูงสำหรับวิดีโอนะครับมันจะได้ motion blur นะครับก็สามารถช่วยได้นะครับตัวนี้สติ๊กสำรองมีให้ที่รีโมทนะครับนี่รีโมทสติ๊กสำรองมีให้อยู่แล้วนะครับ hub ชาร์จสายชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จ กล่องนะครับกระเป๋า มีให้ครบตามรูปเลยนะครับตามนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะครับก็ Air 2 ตอนนี้ยอดนิยมนะครับในราคามือ2นะ ชุดนี้จัดไปนะครับ 21,900 บาทนะครับ 21,900 บาทนะครับลำขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อกับผมผมดำเนินการเปลี่ยนชื่อให้ด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนเจ้าของใหม่ให้ด้วยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแต่เราเก็บก็เป็นค่าใช้จ่ายของประกันภัยค่าใช้จ่ายของตัวกสทช.ค่าธรรมเนียมโอเคนะครับผมก็ รับซื้อรับ turn โดรน DJI ทั้งของใหม่ของมือสองมีรุ่นท่านใดมีรุ่นเก่าอยู่อยากก็เปลี่ยนรุ่นใหม่จะอัพรุ่นนะครับเอามา turn ได้นะครับตีราคาให้ตามความ สภาพนะครับตามสภาพแล้วกันถือว่าตามสภาพแล้วกันถูกแพงแล้วแต่สภาพของท่านนะครับ แล้วก็ โดรนใหม่ DJI ก็สั่งได้นะครับผมโอเคครับสนใจสอบถามได้ครับตั้มมอเตอร์ช็อปนะครับ 0814886477 นะครับหรือท่านขายของไม่เห็นหน้านะครับนี่หน้าอยู่นี่หรือว่าไปหาคลิปผมดูก็ได้ครับผมมีหน้าตอนสอนบินโดรนอยู่แล้วบางทีคลิปอย่างนี้ก็อยากทำให้มันเลยไวจะได้ลงขายนะครับเผื่อท่านใดรออยู่นะครับผมก็ รูปภาพนิ่งนะครับละเอียด detail นะครับ ก็ไปดูได้ครับเพจ Tumrotor ช็อปนะครับผมลงรูปให้อยู่แล้วทั้งเพจ Tumrotor ช็อปมือ1แล้วก็มือ2นะครับผม โอเค ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวโดรนมือ2หรือโดรนสวยๆเข้ามาอีกก็จะลงให้ตลอดนะครับหรือว่ามีคลิป ตอนนี้ก็คลิปก็หลายอย่างนะ ก็มีคลิปไปการบิน RC ด้วย แล้วก็มีคลิปสอนบินโดรนด้วย สอนเทคนิคต่างๆด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ